สวัสดีครับ เจอกับครูหนานทำแล้วนะครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องอารักษ์เมืองหละปูนนะครับ ซึ่ง ถือว่าเป็น เทพารักษ์ที่ปกปักรักษาเมืองหละปูนนะครับ จะมีกี่องค์จะมีกี่ท่านนะครับ แล้วเรามาคุยกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูหนานปามาอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อเตโคนะครับ ซึ่งเป็นอารักษ์เมืองหละปูน หรือว่าชาวล้านนาฮ้องว่าเสื้อเมืองหละปูนนะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่ปกปักรักษาเมืองหละปูนนะครับ แล้วก็วันนี้เราจะมา ดูมาศึกษาเกี่ยวกับ ประวัติของเจ้าพ่อเตโคนี่ว่าเจ้าพ่อเตโคมีประวัติเป็นยังไง มีเรื่องเล่าเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับเจ้าพ่อเตโคนะครับ ตามตำนานหรือว่าตามหลักฐาน ก็คือบุคคลคนเดียวกับที่ เป็นผู้ที่ส่งสารจากฤาษีที่สร้างเมืองหละปูนแล้วก็ส่งสารเนี่ย ไปขอเจิญพระนางจามเทวีมาจาก เมืองละโวเป็นผู้เอาสารเนี่ยไปส่งที่เมืองละโวนะครับ แล้ว ก็ตลอดที่พระนาง เดินทางมาทางชลมาศหรือว่าทางน้ำเนี่ย เจ้าพ่อเตโคหรือว่ามีนามเดิมว่านายคาวายะ หรือบางคนออกเสียงว่า คาวิยะนะครับ เป็นผู้เป็นดูแลผู้คนนะครับ ที่พระนางปามาจากลพบุรีนะครับ เป็นผู้ควบคุมดูแลบ่ฮื้อวุ่นวายนะครับ ได้ เป็นผู้ที่ ปกปักรักษาเมืองละปูนหลายหลายรอบนะครับไม่ว่าจะเป็นสงครามระหว่างขุนทวงวิลังคะนะครับ ก็ถือว่าเป็นทหารเอกนะครับ เป็น จนพระนางจามเทวีตั้งให้เป็นขุนพลแก้วกู้บารมีของพระนางจามเทวีครับเตโคเมื่อได้รับ แต่งตั้งเป็นขุนพลแก้วคู่พระทัยของพระนางจามเทวีแล้วนะครับ ก็ปกปักรักษาเมืองละปูนใน การศึกหลาย ๆ ครั้งนะครับ ขุนพลเตโคนะครับมีบุตรสาบุตรธิดาอยู่2คนนะครับ พอธิดาทั้งสองคนเจริญวัยแล้วนะครับ พระนางจามเทวีก็ได้สู่ขอให้เป็นชายาของ ลูกแฝดของพระนางจามเทวีก็คือเจ้าอนันตยศและเจ้ามหันตยศนะครับ ซึ่งถือว่าก็เป็นขุนพลแก้วคู่บารมีของพระนางจามเทวีนะครับ เจ้าป้อเตโคหรือว่าขุนพลเตโคในอดีตนะครับ เป็นผู้ที่มีร่างกายกำยำมากนะครับข้าศึกทั้งหลายเมื่อเห็นเนี่ยนะครับ บางคนถึงกับออกปากว่ายักษ์เตโคนะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่ มีวิชา อาคมแล้วก็มี ความกตัญญูความ ซื่อสัตย์ต่อบ้านเมืองเป็นอย่างยิ่งนะครับ ครับ จากตางตี้เฮาเดินมาตะกี้นะครับ จะหันตี้ไก๋ๆ สีขาวๆ ปู๊นก็คือทางออกวัดพระธาตุทางทิศใต้นะครับ ตี้เฮาเดินมาตะกี้นะครับ เดินมาเรื่อยๆ นะครับ ถ้าเดินมาทางขวามือก็จะเป๋น ธ.ก.ส. นะครับ อันนี้ก็จะเป๋นแยก ธ.ก.ส. นะครับ ถ้าเฮาเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวานี่ก็จะเข้าไปตางแจ่มฟ้าเก่านะครับ นี่ก็มาจากสะพานต้าขามนะครับ ครับ ถ้าเฮาเดินข้ามถนนมาก็จะมีซอยตรงไปนะครับ ตรงไปเรื่อยๆ ก็จะเจอศาลเจ้าป้อเตโคนะครับ นี่เฮาเดินทางมาถึงแล้วนะครับ บริเวณศาลเจ้าพ่อเตโค อันนั้นนะครับ มาจากแยก ธ.ก.ส. ตะกี้นะครับ ตรงมาเรื่อยๆ นะครับ ก็จะเจอศาลเจ้าพ่อเตโค เสื้อเมืองละปูนนะครับ ถ้าเฮาออกไปตรงนี้นะครับ ก็จะไปเจอคูเมืองที่จะไปโรงเรียนประตูลี้นะครับ ก็จะไปเจอแยกนั้นนะครับ ครับ เมื่อขุนพลเตโคได้สิ้นชีวิตแล้วนะครับ จาวเมืองหริภุญชัยก็ได้สร้างศาลเพื่อที่อัญเชิญดวงวิญญาณของท่านนะครับ ได้มาปกปักฮักษาบ้านเมืองอยู่ตรงนี้นะครับ ถือว่าเป๋นเสื้อเมืองละปูนนะครับ ที่ปกปักฮักษาเมืองละปูนนะครับ นี่นะครับ นี่อยู่บริเวณศาลของเจ้าป้อเตโคนะครับ อันนี้ดูบรรยากาศโดยรอบในศาล ซึ่งเทศบาลเมืองละปูนนะครับ ก็ได้หาเล็งเห็นความสำคัญของวีรบุรุษหรือว่าวีรชนท่านนี้นะครับ ก็ได้สร้างศาลหื้อนะครับ ได้เป๋นอย่างดีเลยนะครับ ก็จะมีพิธีสักการะนะครับ ทั้งปี๋ใหม่เมืองนะครับ ก็จะมีพิธีสักการะรดเกล้าดำหัวเจ้าป้อเตโคแห่งนี้นะครับ ถ้าคนละปูนมีโอกาสก็แวะเวียนมาบูชานะครับ เพื่อจะได้ฮู้ว่าท่านเนี่ยมีคุณูปการต่อบ้านเมืองละปูนจาใดนะครับ คือบริเวณศาลเจ้าพ่อเตโค ซึ่งมีความเชื่อว่าบริเวณนี้นะครับ คือเป๋นตี้บ้านของขุนศึกเตโค หรือว่าเจ้าป้อเตโคในอดีตนะครับ ซึ่งบริเวณนี้เชื่อกั๋นว่าเป๋นบริเวณที่เป๋นบ้านของท่านนะครับ ซึ่งทางเทศบาลเมืองละปูนจึงมาสร้างศาลไว้เป๋นตี้สักการะบูชาของคนทั่วไปนะครับ